สอง step knee ครับไป L เดินขึ้นไปยกเข่าสามดีครับ chassé ลงมาดีครับไป lock back ครับ lock back นะ step knee L ใหม่ไปดีครับเดินซ้ายครับไปดีครับ chassé ลงมาไป lock back ครับ lock back ชุดสอง grapevine L ไปนับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด sway T way ไปดีครับ V ครับ X ไป ดีครับ grapevine L back ลงมาหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด sway T way ดีครับ V ครับเริ่มชุดสาม V ใหม่ แต่หลังสอง ล็อกครับ grapevine double knee mambo ดีครับ double touch V ใหม่ครับขาขวาเบิ้ล lock back ขาขวา grapevine double knee mambo ครับ double touch ชุดแรก step knee L ดีครับเดินขึ้น ยกเข่าสาม ลงมา ไปดีครับ lock back ครับดีครับ stop step knee ใหม่ ไป ดีครับเดินไปได้แล้วครับเสียง ไป ดีครับ lock back ครับ ดีครับห้าหก grapevine ไปนับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด sway T way ไป ดีครับ T ครับไป ดีครับ grapevine ไปนับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด sway T way ไป ดีครับ V ครับชุดสาม V อีกรอบ V แตะหลัง lock back สอง grapevine ไปกลับ double knee mambo ครับ double touch V ใหม่ขาขวาแตะหลังดีครับ lock back grapevine ดีครับ double knee ครับไป mambo ครับ double ชุดแรก ไปใหม่ ชุดแรกครับขวาเดิน เตรียมต่อชุดสอง chassé lock back ดีครับ grapevine L ชุดสอง นับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด sway T way V ครับแล้วต่อชุดสามขาขวา V ชุดสามขาหลังแตะซ้ายเบิ้ล lock back grapevine double knee mambo ครับ double touch ชุดแร Step knee ไป ดีครับเดินขึ้นไป ดีครับ chassé ลง rock back ครับ1 2 3 grapevine L 1ไป1 2 3 5 6 7 sway T เว ดีครับ T ครับไป V ขึ้นมาอีกชุด3 V ขาขวาแตะหลัง rock back ครับไป grapevine ดีครับ double knee ครับไป mambo ครับ double touch ชุดแรก step knee L ขาขวาเดินขึ้นไปดีครับไปดีครับ chassé chassé rock back ดีครับชุด2 grapevine L 1 2 3 5 6 7 sway T เวไป V ครับไปลงล่างขึ้นชุด3 V ขาซ้ายแตะหลัง rock back grapevine ไป double knee mambo double touch step knee L เดินขาซ้ายยกเข่า ดีครับไป chassé ดีครับ rock back ดีครับ grapevine L 1 2 1 2 3 5 6 7 sway ได้แล้วพันเสียง ดีครับไป ดีครับขาซ้าย